บ้านหรือว่าอสมตำบลเชียงใหม่นะคะก็ให้การช่วยเหลือเนาะพี่น้องเนาะ มื้อวานนี้ต่อเนื่องนะคะจังหวัดร้อยเอ็ดได้จัดกิจกรรมร้อยเอ็ดพร้อมโหวตสร้างความรู้ความเข้าใจประชาชนด้านการเลือกตั้งนะคะโดยช่วงเวลาประมาณ 13:30 น.นะคะอยู่ที่โรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้นจังหวัดร้อยเอ็ดนายชัชวาลเบญจศิริวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะเป็นประธานเปิดกิจกรรมร้อยเอ็ดพร้อมโหวตเลือกตั้งสสและออกเสียงประชามตินะคะโดยมีนางสาโดยขออภัยค่ะโดยมีนางพันวิภาสังคทิพย์ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดร้อยเอ็ดหรือว่ากกต.ร้อยเอ็ดนะคะพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดหัวหน้าส่วนราชการพี่น้องสื่อมวลชนและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียงนะคะ กิจกรรมนี้จัดขึ้นเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการปกครองในระบอบประชาธิปไตยส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในการเลือกตั้งกระตุ้นให้พี่น้องประชาชนออกมาใช้สิทธิ์อย่างมีคุณภาพและก็ลดจำนวนบัตรเสียในพื้นที่นะคะภายในงานนี้เพิ่นได้มีการเสวนาและก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับ การเลือกตั้งที่สุจริตโปร่งใสเรื่องของบทบาทหน้าที่ของประชาชนตลอดจนขั้นตอนการลงคะแนนเลือกตั้งและการออกเสียงประชามติอย่างถูกต้องเป็นธรรมและก็ตรวจสอบได้เพื่อเสริมสร้างความเชื่อมั่นในกระบวนการประชาธิปไตยของประเทศต่อไปเมื่อวานนี้มีการสาธิตเรื่องของการลงคะแนนเสียงนะคะ บัตรสีหยังเลือกหยังนะคะ แล้วก็พี่น้องเฮาวันที่8กุมภาพันธ์2569เวลา 8 นาฬิกาฮอด 7 นาฬิกาอย่าลืมนะคะไปใส่สิทธิ์อยู่หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่อนะคะเลือกตั้งสสนะคะแล้วก็เรื่องของการลงประชามติบัตรสีเขียวนะคะเลือกสสเขตเลือกคนที่ใช่คนที่อยู่ในใจเฮาบัตรสีชมพูนะคะเลือกพรรคที่ชอบนะคะแล้วก็บัตรสีเหลือง เป็นบัตรลงประชามติ สิ่งที่ต้องเตรียมเข้าคูหาเลือกตั้งนะคะก็คือบัตรประจำตัวประชาชนเลือกตั้งนะคะก็คือบัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตร อย่างอื่นนะคะที่ทางราชการออกให้ที่มีเลขบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็มีรูปเฮานะคะหรือว่าจะเป็นทางแอปพลิเคชันไทยดีนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญกับคนไทยทุกคนนะคะพี่น้องอย่านอนหลับทับสิทธิ์เด้อผู้ใดที่มีการลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าพี่น้องกลับไปใช้สิทธิ์ล่วงหน้าในวันอาทิตย์ที่1กุมภาพันธ์2569แต่ว่าเรื่องของการลงประชามติบ่มีการลงประชามติล่วงหน้านะคะพี่น้องลงทะเบียนไว้อยู่ว่าจะขอลงประชามตินอกเขตแต่พี่น้องก็ต้องไปในวันที่8กุมภาพันธ์เท่านั้นนะคะ ช่วงนี้นะคะอุ้ยข่าวฝากประชาสัมพันธ์หลายแห่งนะคะช่วงนี้นะคะเริ่มกันที่นะคะพี่น้องคะงานนี้นะคะขอเชิญเที่ยวงานประเพณีบวงสรวงพระพรหมและของดีอำเภอจตุรพักษ์พิมานนะคะอยู่ที่บริเวณที่ว่าการอำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ17ถึง23มกราคม 2569 นะคะ ภายในงานจะได้พบกับสินค้าราคาถูก อาหารของกินของใช้และการแสดงของหน่วยงานราชการต่างๆ มีสวนสนุกชุดใหญ่ไฟแสงสีตระการตา กลางคืนนี่ก็มีมหรสพสมโภชให้ชมทุกคืนพี่น้องก็ไปได้เลยนะคะ อยู่ที่งานบวงสรวงพระพรหมและของดีอำเภอจตุรพักตร์พิมานค่ะ พี่น้องมื้อนี้นะคะวันที่ 21 นะคะก็จะเป็นการประกวดธิดาพระพรหมนะคะ ส่วนมื้ออื่นค่ะจะเป็นคอนเสิร์ตกระต่ายพรรณนิภานะคะ ต่อมาค่ะ งานต่อมาเลยนะคะ ขอเชิญพี่น้องเที่ยวงานบุญปราสาทเขาเมืองเกตครั้งที่ 26 นะคะ อยู่ที่ลานหน้าที่ว่าการอำเภอประกวด ตีข้าวโยนฟาง แข่งขันเฮ็ดข้าวจี่เดินแบบการกุศลและก็ตลาดสินค้าโอท็อปนะคะ มีสินค้าพื้นถิ่นภายในที่ว่าการอำเภอเกษตรวิสัยและก็อาหารของใช้หน้าโรงเรียนเมืองเกษตรวิสัยและก็สวนสนุกนะคะ มื้อวันที่ 22 เพิ่นมีฟรีคอนเสิร์ตลูกแพรอุไรพรนะคะ 23 มกราคมนะคะ จะเป็นฟรีคอนเสิร์ตเฉลิมพลมาลาคำและก็25 มกราคมนะคะ คอนเสิร์ตเดินดงของทีเร็กนะคะ พี่น้องกลับไปกันได้ 23 มกรานี่จะเป็นการรวบรวมข้าวเปลือกจากหมู่บ้านและกับผู้มีจิตศรัทธานะคะ วันที่ 24 จะเป็นพิธีเปิดงานประเพณีเปิดบุญคุณลานสู่ขวัญข้าวโดยผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ไปเปิดงานนะคะ 25 มกราคมค่ะ จะเป็นการแสดงมหรสพสมโภชหมอลำ <laughs> จังใดล่ำคือมีการหันลิ้นเนาะพี่น้องวันนี้ เอ้า 26 มกราคมนะคะ ก็จะเป็นการกิจกรรมเดินแบบการกุศลนะคะ และก็27 มกราคมจะเป็นพิธีทางศาสนาทำบุญตักบาตรและก็พิธีบายศรีสู่ขวัญข้าวพี่น้องอย่าลืมเด้อสำหรับงาน พี่น้องอย่าลืมเด้อสำหรับงาน ประเพณี